วันนี้เราอยู่ที่ร้านกันอีกแล้วนะคะ ก็มีพี่เนย่านะคะมาขายของ วันที่สองนะคะปังว้าวว้าว นุ่มนิ่มไส้แน่นนะคะ ชิ้นละยี่สิบห้าบาท นี่วันนี้เรามีผู้ช่วยมาด้วยใครคะน้อง น้องนิชานะคะ
จะว่าอยู่
น้องนิชากำลังจะวาดรูปอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าน้องนิชาจะวาดรูปอะไรบ้าง ตอนนี้เรามารีวิวหน้าร้านเราก่อนนะคะ นี่เลยหน้าร้านเราก็จะมีเหลือขนมอยู่ ประมาณนี้นะคะ เมื่อวานเราขายจนจะหมดละ แล้วก็มี มีขนมปังนะคะ เหลืออยู่ประมาณสี่หน้า แล้วก็จะมีบราวนี่นะคะ นี่เลยค่ะ มีโดนัทจิ๋ว แล้ววันนี้เพิ่มเติมมาก็คือจะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่เยลลี่ค่ะ ซื้อไปแช่เย็นให้เด็กๆได้นะคะ แล้วก็ เยลลี่แช่เย็นนะคะ ชิ้นละห้าบาท จะมีโดนัทจิ๋วนะคะ โดนัทยิ้ม
แล้วก็บราวนี่ก็มาใหม่ครับ
ค่ะ อะไรมาใหม่คะอ๋อบราวนี่บราวนี่มีสี่รสชาติด้วยกันเลย
มา
ว้าว เราก็มา นี่เลยนะคะ
อัลมอนด์รสถั่ว
มีอัลมอนด์
ถั่ว ถั่ว มา
มีมะม่วงหิมพานต์นะคะ
เอ่อมัน
แล้วก็ เอ่อช็อกโกแลต
แล้วก็
โอริโอ นะคะ ใครสนใจมาอุดหนุนได้นะคะ
ใจเย็น
อ่าเนี่ยน้องนิชาวาดวาดรูปอะไรคะ
คน
วาดรูปคน โอ้โหคนน่ารักจังเลย วันนี้เป็นยังไงคะ มาช่วยแม่ขายของ
สนุก
สนุก นี่เลี้ยงง่ายมากค่ะ อยู่ในลังนะคะ เลี้ยงไว้ในลัง เป็นไงคะพี่เนย่าวันนี้เป็นไงลูกค้าเยอะไหม
เยอะ
วันนี้ลูกค้าเยอะ เราอยู่ท้ายตลาดวันนี้ก็จะเงียบๆหน่อยนะคะ ไม่เหมือนเมื่อวานเมื่อวานคึกคืนมากเนาะใช่ไหมเมื่อวานเราไม่ได้อยู่ท้ายขนาดนี้นะคะ ก็สู้ๆค่ะ หาค่าขนม ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
ใช่จ้า
ใจเย็น
<laughs> น้องมาแล้ว ไหนเนย่าลองลองเรียกสิเรียกลูกค้าสิ เรียกลูกค้ายังไงเรียกลูกค้ายังไง ขนมปังไหมคะ ขนมปังจ้า ขนมปังไหมคะ น้องนิชาบรรเลงอะไรอยู่คะ จริงจังมาก อืมวาดรูป อันนี้วาดรูปอะไร เดี๋ยวน้องนิชาวาดรูปกันนะคะ โอ้ น่าจะเป็นคนแน่ๆเลย หาค่าขนมเที่ยวไหนเที่ยวสงกรานต์เหรอ
จ้า
ใช่ เรียกลูกค้าให้แม่หน่อยเรียกลูกค้าให้แม่หน่อย
ขนมปังจ้า
เยลลี่เยลลี่เด็กๆมาแล้วเรียกเรียกลูกค้าหน่อยเยลลี่ เยลลี่ไหมคะลดราคาพิเศษสำหรับเด็กๆเลยค่ะ โปรโมชั่นก่อนสงกรานต์ค่ะพี่ เหลือสามสิบห้าบาทค่ะ
ใจเย็นๆ
โอ้แม่ค้าไม่เรียกลูกค้าเลยแม่ค้าไม่เรียกลูกค้าเลย
สมองมีแต่เพลงว่ะ
<laughs> ของมีแต่เพลงเดี๋ยวรอลูกค้ากลับมาก่อนลูกค้าอาจจะมาซื้อก็ได้เนาะ วันนี้ร้านเรานะคะเราก็จะดูบรรยากาศ จ้า อ่ะน้องนิชาเรียกเดี๋ยวเรามาดูน้องนิชาเรียกทำไมนะ ไหนนิชาทำอะไร นิชา ว้าย ยังง่ายค่ะ อืมศิลปะบนกล่องลังนะคะ เรามาเป็นแม่ค้าได้สองวันแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันเราจะอยู่ได้กันกี่วัน เราจะรอดหรือเราจะร่วง ยูทูบเบอร์น้อยเรานะคะ ใช่ไหม ขนมปังไหมคะลดราคาค่ะ ดูพี่เนย่านะคะ ขนมปังมีให้เลือกหลายหน้านะคะ เนี่ยโปรโมชั่นดิขายเพื่อนเพื่อนเผื่อเพื่อนจะมาซื้อ เพื่อนหนูอ่ะ
เอ่ม นี่คือเยลลี่นะคะนี่มันจะเป็นหลายรูปแบบเลยนะจ๊ะ เอ่มกระป๋องละ สามสิบห้าบาทนี่
มาอุดหนุนพี่เนย่าได้นะคะ โอ้เอาไปแช่เย็นอร่อยสดชื่นใช่ไหมลูกเนาะ
จะ ตัวดังใน TikTok
เอ้ยค่ะ
พูดไปก่อน
อร่อยมาก อันนี้ชาวเนย่าฝากช่องหน่อย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง NichaNeya Family
ค่ะ